สวัสดีค่ะน้องลูกปัดmisazakiนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคลิปนี้นะคะน้องลูกปัดเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการมาร์กหน้าเนี่ยดีๆเนี่ยมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ก่อนจะเข้าคลิปนี้ขออนุญาตเท้าความก่อนนะคะว่าแบรนด์ที่น้องปัดจะมารีวิววันนี้ก็คือแบรนด์ ปี้อุ้ยกลับหน้าค่ะ <laughs> ปี้ Skindom นั่นเองนะคะก่อนจะมารีวิวมาร์กเนี่ยเคยรีวิวตัวยีสต์โฟมไปแล้วจำได้ไหมคะใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูเดี๋ยวนี้เลยบังคับค่ะ <laughs> เป็นแบบยีสต์โฟมแบบวิปชนิดวิปที่แบบว่าตีโฟมแบบแล้วฟองจะฟอดฟูแบบโอ้โหฉ่ำอุลามากเลยนะคะ หลังจากที่ฉันรีวิวไปนะคะตีวิปโฟมกันมือหักประตูบ้านทั่วเมืองเลยค่ะโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะนิดนึงค่ะ <laughs> วันนี้ก็ถึงคิวของมาร์คหน้าแล้วนะคะ มาร์คของ Skindom เนี่ยจะมีอะไรดีอะไรเป็นจุดเด่นแล้วอะไรที่ทำให้แตกต่างจากมาร์คตามท้องตลาดทั่วไปวันนี้คุณได้รู้จักแน่นอนค่ะติดตามชมค่ะปิ้งอุ๊ยมาร์คนี่ที่ทางแบรนด์เขาส่งมาให้น้องลูกปัดนะก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเขาก็จะเป็นซองอารมณ์แบบ ซองฟลอยสีเงินนะคะแล้วก็สกรีนมาแบบสวยงามนะคะ no แปะสติกเกอร์ไม่เอาไม่ทำแบบนี้ Look at me <laughs> ฟอยล์สีเงินแบบไฮโซสกรีนไม่ใช่เอาสติกเกอร์มาแปะ no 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 นะคะแล้วเขาก็จะแบ่งสูตรแบบออกไปทั้งหมดนี่9สูตรตามความต้องการตามสภาพผิวนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งซองเนี่ยเขาก็จะเป็นซองฉีกแบบนี้แหละ ใช้มาเสร็จข้างในก็จะมีแผ่น sheet mask ใช่ไหมคะแล้วก็วิธีดูสูตรก็ดูจากส่วนประกอบหลักสาร Active Ingredient หลักข้างหน้าเขาว่าแต่ละสูตรเนี่ยเขาใช้สาร Active อะไรอันนี้หอยกูใส่หอยลงไป อันนี้อะไร Q10 กูใส่ Q10 ลงไปยังไม่จบแค่นี้ค่ะข้อดีหรือจุดเด่นของแบรนด์ Skindom Mask Sheet ของเขานะคะนั่นคือน้ำเชื่อมข้างในเนี่ยแทนที่เขาจะใช้เซรั่มเหมือนแบรนด์อื่น no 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 ไม่เอาไม่ทำแบบนี้ Look at me <laughs> เขาใช้น้ำแอมปู ไหนวะนี่แอมปูนี่บางคนอาจจะไม่เข้าใจแอมพูแอมเพอร์แอมพูคืออะไรคะคุณพี่แอมปูเนี่ยเขาก็บอกว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาให้ข้อมูลมาว่ามันเป็นอะไรที่เข้มข้นกว่าเซรั่ม เข้มข้นกว่าเซรั่มเราไม่พอ พอมันมาอยู่ในรูปของมาร์คชีสแล้วเนี่ยตัวแอมพูเนี่ยมันจะสามารถซึมได้ดีกว่า essence ซึมได้ดีกว่าเซรั่มทั่วไป ข้อต่อมานั่นก็คือเขาบอกว่าแผ่นมาร์คของเขาเนี่ยในเนี้ยเป็นแผ่นที่บาง บางคนอาจจะอุ๊ยบางมันก็อย่างงู้นอย่างไม่ดีสิคะพี่ขาดง่ายอย่างนี้นะคะไม่ใช่ค่ะ การที่แผ่นเขาบางเนี่ยหนึ่งทำให้เวลาเรามาร์กเนี่ยมันจะเบาหน้า พอเบาหน้าเสร็จแล้วเนี่ยน้ำหนักแผ่นไม่เยอะมันจะไม่ย้อยไหลถูกไหมคะสองการที่แผ่นมาร์กบางเนี่ยมันจะสามารถอุ้มตัวแอมปูของเขาเนี่ยได้ดี เสร็จแล้วก็ปล่อยตัวแอมปูเนี่ยลงสู่ผิวได้ดีมากกว่าแผ่นหนา เพราะแผ่นหนาเนี่ยเวลาที่มันอุ้มน้ำข้างในเนี่ยน้ำเชื่อมข้างในแล้วเนี่ยมันจะไม่ยอมปล่อยออกมา ต่อมาปริมาณ 25 กรัมต่อ 1 ซอง ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะคะ สามารถมาร์กหน้าได้เสร็จปุ๊บวิธีที่1มาร์กหน้าเสร็จปุ๊บน้ำมันยังมีน้ำเหลือน้ำซอสเหลืออยู่ในนี้นะคะ พอมีความรู้สึกว่ามาร์กไป 10 นาที 15 นาทีมาร์กเริ่มแห้ง สามารถเอาน้ำซอสเนี่ยเทเติมได้ให้มาสก์เรากลับมาชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำด้วยน้ำแอมปูอีกรอบหนึ่งได้ หรือ 2 ใครแบบว่าไม่อยากเทซ้ำๆซ้อนๆหลายรอบนะคะ เป็นคนแบบว่าไม่ซ้ำซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนเข้าใจง่ายสวยหวาน ก็สามารถมาร์กเสร็จปุ๊บน้ำเหลือ ก็สามารถชโลมลงคอแล้วก็ชโลมลงแขนได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำเขา 25 เนี่ยเยอะมากต่อ1แผ่นนะคะ จุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเขาเนี่ยไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อผิว เช่น no alcohol ใครอยากหามาร์คที่ไม่มีแอลกอฮอล์ตัวนี้แหละค่ะคือคำตอบของคุณเลยนะคะสองนะคะไม่มี mineral oil ใครที่ว่ากลัวมาร์กหน้าแล้วทุกวันกลัวจะอุดตันผิวกลัวจะเป็นสิวอุดตันนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ say no เพราะตัวนี้ไม่มี mineral oil นะคะ ไม่มีพาราเบน สารกันเสียชนิดพาราเบน ไม่ปราศจากสารกันแดดนะคะอ๋อเนอะไม่มีค่ะ แล้วก็ปราศจากสารฟอกผิวด้วย แล้วก็ปราศจากสารลดแรงตึงผิวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่ามาร์กเนี่ยตัวนี้อ่อนโยนมากค่ะ ข้อดีข้อสุดท้ายของเขาเลยนะคะ เขาบอกว่ามาร์กของเขาเนี่ยทำตามนโยบาย ชนีเกาหลีแบบว่าผิวสวยใสแบบฉ่ำอิ่มน้ำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบอกกันเลยว่าทุกสูตรของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ตามยังไงยังไงยังไงก็ต้องเน้นผิวที่ให้ความชุ่มชื้นผิวอิ่มน้ำด้วยเสมอค่ะ ถูกพัฒนาขึ้นสำหรับให้ใช้ในคลินิก ความงามของเกาหลีได้ แล้วก็สาร Active Ingredient ของเขานะคะ บอกเขาเลยว่าเขาใส่มาจริงๆ ไม่ใช่กุ๊กกู เขียนมาสมมติยกตัวอย่างเช่น เอายกตัวอย่างเช่นเกรปฟรุตเนี่ยเขียนว่าใส่เกรปฟรุตแต่ว่าส่วนผสมเกรปฟรุตกูอยู่ลำดับสุดท้ายเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ เขาบอกเลยนะคะว่าสาร active ของเขาเนี่ยเขาใส่มาในปริมาณที่พอเหมาะเห็นผลได้ รู้คุณสมบัติเด่นๆของเขาไปแล้วนะคะ จุดเด่นที่ทำให้มาร์คของแบรนด์ Skindom เนี่ยไม่เหมือนแบรนด์อื่นนะคะ คราวนี้เรามาดูบ้าง นอกจากเขาจะแบ่งออกมาทั้งหมด 9 สูตรแล้วเนี่ยเขาก็ยังแบ่งตามกลุ่มอีกใหญ่ๆ ออกอีกทั้งหมด 1 2 3 1 2 3 4 5 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มของ Anti Aging คือสูตรนี้เลยค่ะ ปิ้ง นั่นคือสูตรโคเอนไซม์ Q10 นั่นเองนะคะ สูตร Q10 เนี่ยเป็นสาร Q10 เนี่ยบอกกันเลยว่าเป็นสารที่ทั่วโลกเนี่ยยอมรับแล้วว่าสามารถให้ผลในเรื่องของการต่อต้านริ้วรอยเป็น antioxidant ได้จริงๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการที่ว่าอุ้ยสารมันจะออกฤทธิ์จริงหรือเปล่าตัวนี้ตัดไปได้เลยเพราะว่าโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยรับรองแล้วทั่วโลก กลุ่มต่อมานะคะนั่นคือกลุ่ม brightening หรือกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของการให้ผิวหน้าเราเนี่ยขาวกระจ่างใสนั่นเองนะคะ กลุ่มนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สูตรนะคะนั่นก็คือสูตรแรกนั่นคือ Pearl สูตรไข่มุกนะคะ Pearl Ampoule Sheet Mask นะคะ ที่2เลยคือวิตามินซีนะคะ Ampoule Sheet Mask นะคะ ตัวที่ถามตัวสุดท้ายเลยนะคะนั่นก็คือ Mulberry Root Extract นะคะ Ampoule Sheet Mask นั่นเองนะคะ ตัวแรก ปี้มาดูกันที่ตัวแรกก่อน วิตามินซีเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในฟอร์มของ ascorbic acid นะคะ แล้วก็เอาสาร ascorbic acid เนี่ยมาจาก natural source นั่นหมายถึงว่าเอามาจากธรรมชาตินั่นเอง มีประสิทธิภาพในเรื่องของการเป็นการ whitening ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้มาวิตามินซีก็คงหนีไม่พ้นสูตรนี้ค่ะ ตัวที่2นะคะสูตร Pearl สูตรไข่มุกนั่นเองนะคะ หลายคนเนี่ยก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วไข่มุกมันจะช่วยให้ผิวหน้าเราขาวได้ไงนะคะเขาบอกว่าตัวในตัวไข่มุกหรือตัว pearl เนี่ยมันจะมีพวกกรดอะมิโนแล้วก็แร่ธาตุอยู่เป็นจำนวนมากนะคะพอกรดอะมิโนแร่ธาตุเป็นจำนวนมากเนี่ยถูกลงบนผิวหน้าเรานะคะมันทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยดูกระจ่างใสดูสดใสขึ้นตามธรรมชาตินั่นเองเปล่งประกายดุจดั่งไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สูตรสุดท้ายของในกลุ่ม brightening นะคะนั่นคือ mulberry root extract นะคะนั่นคือรากของต้นมันเบอรี่นั่นเองนะคะรากของต้นมันเบอรี่เนี่ยเขาบอกว่ามันมีสารที่ช่วยในเรื่องของการยับยั้งเอนไซม์ tyrosinase นะคะเอนไซม์ tyrosinase เนี่ยมีหน้าที่ในการสร้างเม็ดสีผิวนะคะพอเอนไซม์ tyrosinase เนี่ยถูกยับยั้งเสร็จปุ๊บสีผิวเราเนี่ยก็จะดูกระจ่างใสขึ้น bright ขึ้นฝ้ากระดูจางลง กลุ่มต่อมานะคะคือกลุ่มของ pore care นั่นเองนะคะ pore care หรือกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนเนี่ยมีสูตรเดียวนั่นก็คือสูตร Acerola Ampoule Sheet Mask นะคะ ตัว acerola เนี่ยเขาบอกเลยบอกว่ามันจะมีวิตามินซีอยู่เข้มข้นมากกว่าส้มหรือมะนาวเนี่ยถึง 34 เท่ากันเลยทีเดียวนะคะ พอวิตามินซีเข้มข้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนพอกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเสร็จมันทำให้ผิวหน้าเราดูกระชับรูขุมขนก็เลยดูเล็กลงนั่นเองค่ะอ๋อ กลุ่มถัดมานะคะ ในกลุ่มของ moisturizing หรือกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนั่นเองนะคะ กลุ่มนี้มีทั้งหมดด้วยกัน 2 สูตร สูตรแรกนะคะนั่นก็คือสูตร hyaluronic acid นะคะ สูตรที่ 2 นั่นก็คือเกรฟฟรุต พูดกันในเรื่องของไฮยาก่อน ตัว hyaluronic acid เนี่ยโอ้โห เป็นสารที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมกันเลยนะคะสำหรับคนที่ผิวหน้าแห้ง เพราะว่าตัว hyaluronic acid เนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวการอุ้มน้ำให้ผิวนะคะ แต่หลายคนเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจว่าตัวไฮยาเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนหน้าแห้งอย่างเดียวหรือเปล่า บอกกันเลยว่าสำหรับคนหน้ามันก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่า ความชุ่มชื้นกับความมันคนละส่วนกัน no no แยกกันนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้เนี่ย all type skin ก็ใช้ได้ค่ะ ตัวเกรฟฟรุต ตัวเกรฟฟรุตเนี่ยก็มีวิตามินซีเหมือนกัน ตัววิตามินซีเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนเหมือนกัน แต่อาจจะไม่สูงเท่าสูตรอื่น เพราะว่านอกจากคุณสมบัติของวิตามินซีแล้วตัวเกรฟฟรุตน่ะยังสามารถช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยหน้าแห้งก็ใช้ได้ ได้กระจ่างใสด้วยได้หน้าแห้งด้วยแบบ 2 in 1 เลยทีเดียวค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มของ lifting นั่นเองนะคะ หรือการยกกระชับผิว ยกกระชับผิวเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดด้วยกันอยู่ 2 สูตรนะคะ นั่นคือสูตร snail นะคะ สูตร snail Ampoule นะคะ และอีกสูตรหนึ่งนั่นคืออาซาเซีย อาซาเซียคอลลาเจนนี่นะคะ เรามาดูกันที่สูตรของเมือกหอยทากก่อน สูตรเมือกหอยทากเนี่ยบอกก่อนเลยว่าสารสกัดจากเมือกหอยทากตอนนี้แพร่หลายมาก เพราะว่าเขาพิสูจน์แล้วว่ามันช่วยในเรื่องของการชุ่มชื้นได้จริง รักษารอยแผลเป็นสิว การอักเสบความชุ่มชื้น แต่เมือกหอยทากเองแล้วเนี่ยยังมีอิทธิฤทธิ์ในการยกกระชับผิวได้ด้วย โอ้โห ตายแล้วนี่มัน all in one เลยนะคะนี่ สูตรต่อมานะคะนั่นก็คือสูตรอาซาเซียคอลลาเจนเขาบอกว่าตัวอาซาเซียเนี่ยมันจะมีอยู่ในแถบแอฟริกานะคะเขาบอกว่าตัวอาซาเซียเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการยกกระชับผิวให้เราได้นะคะ ช่วยลดริ้วรอยรอยย่นอย่างเห็นได้ชัด นี่จบกันไปแล้วทุกหมวดหมู่ทุกสูตรคราวนี้เราไปดูการใช้งานจริงค่ะ ลองจริงวันนี้สูตรที่จะใช้ลองนั่นคือสูตร snail นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่าเอ๊ะสูตรไหนเนี่ยมันอยู่ในหมวดอะไรน้องลูกปัดอธิบายเข้าไปแล้วยังจำไม่ได้ทั้งหมดนะคะพลิกมาดูที่ข้างหลังซองนี่เขาจะเขียนไว้อยู่ว่านี่เห็นไหมเป็นสูตร lifting นะคะ ยกตัวอย่างเช่น วิตามินซีพลิกมาดูข้างหลังตรงนี้ก็จะเขียนว่า brightening นะคะวันนี้ก็จะเป็นสูตร snail สูตรเมือกหอยทากนะคะอันโด่งดังนะคะ เปิดซองออกมา แผ่นชีสมาเขาก็จะเป็นแบบนี้แผ่นเป็นแผ่นบางๆจริงๆแบบที่เขาเคลมแต่ไม่ใช่เป็นแผ่นบางแบบฉีกขาดง่ายแบบโอเวอร์เกินเหตุนะคะเป็นแผ่นบางกำลังดีแล้วก็เนื้อที่เขาให้มาเนี่ยดูสิตัวแอมพูเนี่ยจะมีความเข้มข้นแบบ ดูสิดูสิดูสิมันจะแบบว่าไม่ได้ไหลเยิ้มเป็นน้ำเลยมันจะมีความหนืดหนืดในตัวของมันเองนะคะเมื่อคลี่แผ่นมาร์กออกมาแล้วเราก็จะได้มาร์กที่เป็นกรอบหน้าแบบในลักษณะนี้ทาบลงไปเลย เหลือตาเหลือจมูกเหลือปากไว้ขอส่องกระจกนิดนึง ใครอย่าไปมาปิดจมูกนะคะเดี๋ยวหายใจไม่ออกนะคะ <laughs> คุณพี่นี่ต้องแนะนำด้วยเหรอคะ นี่นะคะ นี่ปุ๊บจะสังเกตได้ว่า มาร์กเนี่ยมันจะกลืนกับผิวหมายถึงว่ามันจะดูดผิวดีอะ เนื้อมาร์กเนี่ยมันจะเนียนแนบสนิทไปกับผิวตอนนี้ก็ผ่านไปเลย15นาทีแล้วก็จะมาเกือบครึ่งชั่วโมงได้จะสังเกตว่าแผ่นมาร์กมันจะเริ่มแห้งแล้วนะคะคราวนี้เราก็ลอกออกได้ปรื๊ด ไปคอต่อ <laughs> เอาเรามาดูใกล้ๆเห็นไหมโอ้โหมันจะมีความชุ่มฉ่ำของแบบตัว Ampoule แบบเนี่ยผิวมันจะดูอิ่มน้ำดูแบบว่าดูเด้งๆดูฟูๆเนี่ยเนี่ยมันเป็นอารมณ์ของการแบบหลังมาร์กจริงๆนะชอบชอบค่ะหลังจากที่เห็นไปเมื่อกี้นะคะจะเห็นว่าหลังจากที่ดึงมาร์กออกแล้วเนี่ยผิวหน้าก็จะชุ่มชื้นขึ้นเลยทันทีนะคะแล้วก็ผิวเนี่ยมันก็จะดูนุ่มๆเด้งๆนะคะเพราะว่ามาร์กพวกนี้นะคะเขาได้เติมสารอาหารให้ผิวเราเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันเป็นเหมือนแบบว่า special care เป็นทรีทเมนต์เป็นการบำรุงผิวแบบว่าอย่างเร่งด่วนเลยนะคะเติมความชุ่มชื้นแบบเอาจริงเอาจังเลยนะคะ คราวนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคุณพี่ขาแล้วสูตรที่คุณพี่ชอบที่สุดเนี่ยมันคืออะไรล่ะคะ มีในดวงใจทั้งหมดด้วยกัน2สูตรนะคะ ปิ้งเฉลย สูตรแรกก็คือสูตรเมือกหอยทากบอกแล้วว่าเป็น all in one เป็นคนผิวมันเป็นสิวมันก็จะมีรอยสิวแบบ เกิดเป็นประจำเพราะเป็นคนเป็นสิวตัวเมือกหอยทากเนี่ยนอกจากจะทำให้รอยแผลเป็นจากสิวเราเนี่ย มันสมานเร็วขึ้นแล้วรอยแดงต่างๆเราเนี่ยมันก็ยังจะจางเร็วขึ้นถ้าเรามาร์กอย่างเป็นประจำในวงเล็บนะคะว่ามาร์กอย่างเป็นประจำนะคะ ตัวต่อมาเลยนะคะปิ้งตัวนี้นะคะเป็นสูตร Pore Care นั่นเองเป็น acerola บอกกันเลยว่าตัว acerola เนี่ยก็มีวิตามินซีนะคะเหมือนซื้อ1ได้2 <laughs> ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวแล้วก็ยังสามารถช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนเราได้ด้วยบอกเลยว่า2สูตรนี้เป็นสูตรที่น้องปัด love 2สูตรเลยนะคะส่วนราคาหลายคนอาจจะเอ๊ะคุณพี่มันเท่าไหร่คะบอกกันเลยว่า79 บาท มีขายที่ Watsons แล้วก็บอกเลยว่าโปรโมชั่นบ่อยมากลด 50% ซื้อ1แถม1บอกกันเลยนะว่าตอนมาร์กตัวนี้มาใหม่ๆนะ shelf โล่งเลยค่ะที่ฉันไป Watsons มานะคะไม่มีขายหมดโอ๊ยตายแล้วขายดิบขายดีมากเพราะว่าเฉลี่ยตกละแผ่นละ 30-40 บาทเองซื้อมามาร์กได้ทุกวันบอกเลยว่าไม่เสียดายเงินนะคะวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิวผลิตภัณฑ์ดีๆมาร์คชีสจากแบรนด์ Skindom นะคะคลิปหน้าจะกลับมาเจออะไรกันน้องลูกปัดอีกไงฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ